อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ
ครับท่านผู้ชม ก็มาเจอกับผมเช่นเคยครับ Pharn Diving ครับทริปนี้ผมพาท่านผู้ชมมาดำน้ำยิงปลาเช่นเคยครับ สำหรับทริปนี้ พาท่านผู้ชมมา ดำน้ำยิงปลา อ่างเก็บน้ำห้วยกระทิงครับท่านผู้ชม มาเดินทางมาถึงแล้วครับกับบรรยากาศ ค่อนข้างจะแดดจ้าครับทริปนี้ มาชิงลงมือก่อนพายุจะเข้าครับ กรมอุตุบอกว่าพายุจะมาวันที่สองที่สามครับ วันนี้ก็ใกล้จะมาถึงแล้วครับ มาก่อน อากาศช่วงนี้ อากาศเริ่มร้อนแล้วครับท่านผู้ชม หลังจากที่อาทิตย์ที่แล้ว บรรยากาศที่จังหวัดเลยหนาวมากครับท่านผู้ชมดำก็ได้แค่ชั่วโมงสองชั่วโมงก็เต็มที่แล้วครับทริปนี้กะจะมาทั้งเต็มวันเลยครับมากับ คุณฮันเตอร์ครับเจ้าเก่าเจ้าประจำ ดูสภาพหมายในวันนี้ครับน้ำสภาพน้ำ น้ำค่อนข้างจะใสนะครับด้านข้าง ด้านข้างใสเลยครับ แต่ไม่รู้ว่าตรงกลางนู้นจะใสหรือเปล่าครับเพราะเคยขึ้นไป อาทิตย์ที่แล้วน้ำยังไม่ค่อยใสเท่าไหร่นะครับทริปนี้จะล่องขึ้นไปทางห้วยกระทิงแบบนู่นครับ โอเคนะครับทริปนี้ก็ มา หาปลานิลกันครับท่านผู้ชมทริปนี้จะเน้นปลานิลครับ ของใหญ่ต้องเอาไว้ก่อนครับต้องรอให้ น้ำระดับน้ำลดลงกว่านี้ก่อนค่อยตามหากันครับ โอเคครับ เมื่อเราพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยครับท่านผู้ชม Let's go ครับ สำหรับ ในทริปนี้นะครับ วันนี้ผมจะมาลอง หน้ากากแบบ มีจมูกแบบนี้นะครับ ไม่เคยใช้เลยครับหน้ากากแบบนี้ บอกว่า หน้ากากแบบนี้มักจะเป็นฝ้าผมก็เลยไม่ใช้ครับส่วนมากผมจะใช้แบบ หน้าเรียบแบบนี้ครับเป็นหน้ากากของแปซิฟิกครับทริปนี้จะใช้หน้ากากแบบ แบบนี้ครับผมไม่เคยใส่ครับเพราะ ผมเคยใส่ครั้งหนึ่งแต่มันเป็นฝ้าแต่ผมก็เลยไม่ใส่สักทีครับ หน้ากากแบบนี้วันนี้จะลองใช้ครับว่า ตัวไหนจะใช้ดีกว่ากันครับทริปนี้จะมาเทสหน้ากากตัวนี้ครับ แล้วก็ มี นานะหลายท่านถามผมว่า ฉมวกยิงปลาแบบลม ต้องเติมลมก่อนไหมต้องเติมลมทุกครั้งไหมเวลาที่ยิง วันนี้ ผมจะมาบอกนะครับ คือ ฉมวกยิงปลาแบบลมนะครับ แบบลมแบบแบบสั้นแบบยาวนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเติมลมนะครับ เราแค่ เพราะว่าลมมันจะอยู่ภายในกระบอกแล้วครับ เราแค่กดโหลดลูกลงแล้วก็ยิง โหลดลูกแล้วก็ยิงออกไปเรื่อยๆครับ เพราะลมด้านในจะไม่ออกนะครับ แล้วก็ ถ้าเราต้องการให้แรง เราก็สามารถเติมลม ได้ตรงตูดตรงข้างหลังนี้ครับท่านผู้ชม ยิงกี่ครั้งถึงจะเติมลมคำถามนี้เจอบ่อยมากครับ เราไม่จำเป็นต้องเติมลมนะครับ เราจะเติมลมเฉพาะที่เราอยากได้ความแรงของปืนครับ โอเคครับ สำหรับการ รีวิวฉมวกยิงปลาก็ เอาไว้คลิปหน้าครับเดี๋ยวจะอธิบายให้ละเอียดครับ คลิปนี้ก็สายมากแล้วครับคุณฮันเตอร์ก็แต่งตัวเสร็จละ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับท่านผู้ชม let's go ยอดเลย คุณฮันเตอร์
อะไร
โอ้ยคุณฮันเตอร์มันสองกิโลหมดเลยเนี่ย โชว์ให้ท่านผู้ชมดูหน่อยคุณฮันเตอร์
รู้จักไหมเนี่ย
ไหนไหน
กินลายดอกไม้เนี่ย
โอ้สกินลายซากุระเหรอ
ดูสิมันมันถลอกปอกเปิกไปแล้ว
สุดยอดเลยคุณน่ะโอ้ยอะไรกันนักหนาท่านผู้ชมแม่ดู ไหนยกขึ้นให้ท่านผู้ชมดูหน่อยคุณฮันเตอร์
ได้นิดเดียวเอง
โอ้โห ยิงอีกคนเดียวว่าแล้ว
ได้นิดเดียวเอง
เสียงตุ๊บตับตุ๊บตับอยู่
โอ้ย
ยอดแล้ว ดู อุ้ยนี่มันโลกว่า สองกิโลหมดเลยอ่ะ ปลานิลน่ะ
โอเคครับต่อไป
เอาอะไรไปเลยคุณต้าเนี่ยเนี่ยเอาอะไรไปเลยคุณต้า โอ้ยหลอกให้ผมไปลงนู่น ไม่มีหลุมสักหลุมเลย เอ๊ะคุณฮันเตอร์เนี่ย ยอดเลยคุณอ่ะ โอเคครับเดี๋ยวล่องไปทางนู้นครับทางห้วยกระทิงครับ เดี๋ยวไปหาดักปลานิลหลุมทางนู้นครับ โอเคครับเดี๋ยวลุยกันต่อเลยครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชม ขึ้นแล้วครับทริปนี้ มา ลองหน้ากากใหม่หน้ากากแบบที่มีจมูกครับ มายิงพลาดหลายตัวเลยครับท่านผู้ชมทริปนี้ มา ดำน้ำยิงปลา หมาย อ่างเก็บน้ำห้วยกระทิงครับ แล้วก็ ล่องมาอ่างเก็บน้ำหมาน ห้วยกระทิงกับอ่างน้ำหมานจะเป็นอ่างเดียวกันนะครับ อ่างน้ำหมานจะ เป็น สันเขื่อนครับเขาจึงเรียกอ่างน้ำหมานแล้วก็หางเขื่อนคือจะเรียกว่า ห้วยกระทิงครับ คนจะ ถามบอกว่า สองอ่างนี้ ใช่อ่างเดียวกันไหม มันคืออ่างเดียวกันครับ ผมมาวันนี้ก็ มาดูผลงานครับท่านผู้ชม ได้ปลานิลมา สิบกว่าแต้ม แล้วก็ได้ไอโดมาหนึ่งแต้มครับ คุณฮันเตอร์เป็นคนสังหาร สำหรับหมายนี้นะครับ อ่างเก็บน้ำหมาน น้ำยังไม่ค่อยใสเท่าไหร่นะครับเนื่องจากฝนตกเมื่ออาทิตย์ที่แล้วครับ แล้วก็ ปลานิลจะ ไม่ค่อยเฝ้าหลุมนะครับ หลุมจะเยอะมากครับหมายนี้ ปลานิลจะ อยู่ห่างจาก หลุมครับ มาตามล่าของใหญ่ก็ยังไม่เจอนะครับ เดี๋ยวต้องมีแก้มือครับรอให้น้ำใสกว่านี้อีกหน่อย โอเคนะครับ เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับ Pharn Diving ครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ